ลูกจะไปไหน ลูกจะไปไหน
ไปหายายไปดูยายหาหอยกันครับ
โอเค ไป
ไหนต้องเดินไปตรงไหนก่อน
This อือฮึ ทางไหนก็ได้ที่ลูกคิดว่ามันจะ <laughs> ได้
น้อง มันจะมันลงได้ปะ
ไปเลย
กลัวว่าจะเป็นสไลเดอร์
โอเค wait a minute นะ
แม่ทำไมขาแม่แดง
หึ
ขาแม่แดง
ขาอะไรนะ
อืมอืม
อ๋อ รอบที่แล้วไง
อืม นึกว่านึกว่าโดนตัวอะไร
ไป
ตรงนี้ต้องพับขากางเกงขึ้นไหม
ไม่เป็นไร เดินไปตรงนี้ไม่มีน้ำนี่
เอาขึ้นก่อนดีกว่า ชุบไป ได้ไหม
ได้ ค่ะ
ว้าว อันนี้เขาไว้ทำอะไรอ่ะกันแนวคลื่นเหรอ
ทางนี้ก็ได้ ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นของที่ญี่ปุ่นก็มีนะมันจะเป็นรูปตัว แบบว่าตัววายอ่ะอันใหญ่มากเลยเขาวางไว้
ตัว Y เลยเหรอ ทำไมถึงเป็นตัว Y อ่ะ
ไม่รู้สิแต่ว่าเขาบอกว่าเอาไว้กัน
เดี๋ยวอย่าลืมไปหาคำตอบด้วยนะว่าทำไมที่กั้นคลื่นถึงเป็นตัว Y ในญี่ปุ่น